สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบว่าโทรศัพท์โนเกียรุ่นนี้จะ ดีไหม เดี๋ยวมาดูกันครับ ตอนนี้ผมจะโยนลง แต่ก่อนแรกเราทดสอบแบบไม่มีแบต นะฮะ นี่ดูนะครับหนึ่งสองสาม โอ้ ไม่แตกเลยครับ ดูดิครับดู นี่ เห็นยังครับ นี่เดี๋ยวครั้งที่สองเราจะใส่แบตนะครับ มันถอดออกง่ายมากเลยครับแค่ตรงตูด เดี๋ยวใส่แบตก่อน นี่ การใส่แบตดูครับ จึ๊บ ได้แล้วครับ ใส่ฝาหลังเหมือนเดิมนะฮะ นี่ ตอนนี้ผมกำลังจะ เอาลงนะคะ หนึ่งสองสาม ว้าว สุดยอดเลยครับ
No, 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 no.
สวัสดีครับ
Hmm?